สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว กระเป๋าเป้ที่ใช้เก็บขยะรีไซเคิลนะครับ อาจจะเก็บกระป๋องน้ำดื่มหรือเป็นขวดพลาสติกนะครับ ส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้ในงานอีเวนต์หรือในงานกิจกรรมต่างๆนะครับ ตัวกระเป๋ามันเองนะครับ ตัวผ้าที่เห็นสีขาวๆอยู่นี้นะครับ ตัวผ้ามันเองเนี่ยก็ผลิตจากขวดพลาสติกนะครับ อย่างกระเป๋าที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะผลิตมาจากขวดพลาสติกประมาณสักยี่สิบขวดนะครับ อุปกรณ์ก็จะง่ายๆอย่างนี้เลยครับ จะมีเสาอลูมิเนียม ให้มาให้สี่เสานะครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยก็จะเก็บอยู่ในลักษณะของ กระเป๋าที่มีการแพ็คเก็บคล้ายๆกับหมอนผ้าห่มนะครับ คือตัวมันเองเนี่ยจะสามารถ เก็บตัวมันเองได้อยู่ในตัวนะครับ ก็รูดซิปออกมานะครับ แล้วก็พลิก พลิกฝาด้านบนมาอยู่ด้านล่าง แล้วก็ รูดซิป เก็บให้เรียบร้อยนะครับ คลายออกมาก็จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่โครงเสาอลูมิเนียมเข้าไปทั้งสี่ต้นให้ครบเพื่อ ความแข็งแรงของตัวกระเป๋านะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงๆอย่างนี้เลยครับ จะมีรูให้อยู่แล้วนะครับ ด้านใน ตัวเสาอลูมิเนียมถ้าเกิดหายเกิดหักก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ หรือจริงๆแล้วกรณีเราอาจจะลืมพกติดตัวมาด้วยจริงๆเนี่ยไม่ใส่เลยก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่าเราก็ใส่ไว้เพื่ออ่าเพื่อดันทรงเพื่อความสวยงามด้วยส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับประกอบเสร็จแล้วครับง่ายๆแบบนี้เลย อ่านี่คือเป็นช่องที่ใช้ในการแบบทิ้งกระป๋องหรือว่าทิ้งขวดน้ำดื่มนะครับ อ่าข้างหลังก็จะเป็นเป้ มีสายสะพายให้แบบนี้นะครับ เป็นสายมีล็อกปรับระดับได้นะครับ ก็เอามาสะพายแบบนี้เลย น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักตัวมันเองเนี่ยน่าจะไม่เกินหนึ่งกิโลครับ แพ็กเกจจิ้งก็เล็กๆ อย่างที่เห็นตอนต้นคลิปนะครับ ล็อกบริเวณหน้าอกหนึ่งนะครับ ล็อกบริเวณ เอวหนึ่งนะครับ เพื่อ ความกระชับในการแบกนะครับ น้ำหนักเบาครับ เดินสบายครับ วิธีเก็บนะครับ สมมติว่าใช้งานเสร็จแล้ววิธีเก็บนะครับ ง่ายแสนง่ายแล้วก็ เก็บแล้วก็จะเหลือขนาดกระเป๋าก็จะเล็กๆกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีถุงไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากรูดซิปเปิดฝาออกนะครับ ถอดเสาอลูมิเนียมออกทั้งสี่ต้นนะครับ ภายในกระเป๋านะครับ จะกรุด้วยวัสดุ พี วี ซี ใสนะครับ ทั้งนี้ก็คือเราเผื่อว่าเวลาลูกค้านำกระป๋องรีไซเคิลมาทิ้งอาจจะคงเหลือน้ำดื่มอยู่บ้างก้นกระป๋องซึ่งอาจจะมีสีนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นกระป๋องน้ำแดงเนี่ยใส่เข้ามาในกระเป๋าเราเราก็ไม่ต้องการให้น้ำมันกระชอกเลอะตัวกระเป๋านะครับ เราก็เลยกรุด้วยวัสดุ พี วี ซี อ่าอย่างนี้เลยครับ วิธีเก็บก็ อ่าพับให้เรียบร้อยนะครับ รูดซิปเปิดฝาออกพับให้เลยเห็นไหมครับ เขียนไว้ให้วัสดุนี้ผลิตจากขวดพลาสติก สิบขวด ขวดขนาด หกร้อย มิลลิลิตร ครับ ขวดละเจ็ดบาทในเซเว่นนะครับ จริงๆเราใช้ประมาณ ยี่สิบ ขวดเลยนะครับ เป็นการรีไซเคิล อีกทางหนึ่งก็ช่วยลดโลกร้อนนะครับ อ่า รูดซิปที่ก้นนะครับ เพื่อเปิดฝามันออกมาแล้วพลิกไปงับตัวมันเองนะครับ เหมือนหมอนผ้าห่มนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเคยใช้อยู่ แล้วก็รูดซิปเก็บง่ายๆแบบนี้เลย อ่ามีช่องให้เสียบเก็บเสาอลูมิเนียมให้ด้วยนะครับ กันลืม ซึ่งช่องก็จะซอยออกมาเป็นสี่ช่องนะครับ จะได้เช็คว่า ได้เก็บอุปกรณ์ครบถ้วนแล้วนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ อ่าจากกระเป๋าใบเมื่อสักครู่ตอนนี้ก็เหลือใบเท่านี้นะครับ สามารถพกไปที่ไหนก็ได้ง่ายๆเบาๆนะครับ โอเค